สบายดีครับผม พบพ้อกับทีมงานบ่าวญ้ออีกแล้ว ป้าต้อยพุ่น มันยกเหล้ายกเบียร์
ยกน้ำ
อ๋อ เอา มื้อนี้มีเมนูเด็ด บ่คั้นส้มก็แม่นลาบนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีสองแนว เฮ็ดได้หมด ปลาขาวน้อย ไล่มองเช้านี้ครับ นี่ได้ฮอดเอา 10 ตัว
กลายเป็นตัวน่ะ
สองร่องผู้ใดเนี่ย
กลายเป็นตัว 10 ตัว
เอ้ย สองร่องจะได้กิน ร่องแรกได้ตัวเดียว
เฮ็ดเนี่ยไก่ เฮ็ดไก่ก่อน
บัดนี้นะ ฟักไว้เพื่อเซฟปอ เราเฮ็ดเรายาก เราเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วจั่งว่ากันพี่น้อง ฟักไว้ละเอียดเด้พี่น้องเด้อ มันซ้ำก้างขนาดเลยนี่ครับ นี่ สับเข้าไปโลดครับนี่ สับละเอียดเลย คั้นส้มก็ได้พี่น้อง บ่ว่าแต่อันก้อยเด้อครับนี่ คั้นส้มก็ได้ คั้นส้มก็ได้การเลย ปลาขาวน้ำโขงนี่ครับนี่ ขนาด เอาตอนต่อไปพุ้นละ เบิ่งสั่งปอเรามาพุ้นละ ฟักทาพันเนาะ เทียพันมา ถ้าพันบ่มาก็บ่ได้กินพี่น้อง เป็นส้มปลาเท่านั้นแหละครับ สองอย่าง
เจ้ามันพอ เจ้ามันพอเอาออก
อ๋อ ฟักเรียบร้อยแล้ว บัดนี้มีการเปิดมีดในบัดนี้กำ แม่เตยอยู่เหนือหั่น
โอ้ย มดแดงไอ้น้องเอ้ยนี่
มดแดงเหรอ
เออ มดแดง คนมดแดง
เอา เบิ่งรถบัดนี้ เที่ยวมันเข้าบ่อนงอนเด้ บัดนี้ปิดประตูไว้ก่อนเด้อ นอนบ่ได้แล้วมื้อแลง
โอ้โห
เอา โอ้ย แต่เจ้าเพิ่นบ่เคาะอยู่หัวบ่นอน ค่อยซ้ำเนาะ บาดนี้เนาะ อีพ่อค่อยเนาะ
ไอ้หรอ
เอ้ย เอาจังเอา เอาจังเอา มันได้เอาอยู่แล้ว
เออ เอามา
เอามา เอามา เอามา
โอ้ย
โอ้ย กูได้ไม่เห็น เอ๊ะ
เอา เอา
เอาซื้อมาส้ม
เอา
เอา มดแดง
เอา เอา มันออกหมดว่าหั่นน่ะ
เอาหมดแล้ว หมดแล้ว
มันออกหมด มันออกหมด ออกหมด ออกหมด
เอาก่อน เอาก่อน เอาก่อน
ตาย นอนบ่ได้แล้วมื้อนี้ บ่พอเนาะ หัวหน้าเนาะ เอ้า บ่พอ ไปซอกมะนาวมาตื้ม
บ่ มันก็ยังมีอยู่ อยู่หั่น ก็เฮาบ่ต้องอันเอาหางมันออก
เออ บ่ต้องเอาหางออก เอาแต่ตัวมัน
ปล่อยอัน เออ ปล่อยมันไหลออกมา ก็เฮาปล่อย
ปล่อยอันแต่ปากแล้วค่อยๆ เอาออกมากำ
โอ้
เอาปล่อยเนาะ
เออ ปล่อยๆ ค่อยๆ ออกมาพี่หน้ามึง
เออ ปล่อยใส่จานเลย ค่อยๆ ปล่อยออกมา เออ เอ้ย บัดแนวอื่นคือฮู้จักตายแท้
จมขึ้น ก้นขึ้นเด้
จมก้นขึ้น
จมก้นขึ้นนี่
ก้นคนนั่นน่ะ
เอามือสั่นลงเด้อ
เออ
เออ ค่อยๆ เอาลงไปหั่นน่ะ น่ะ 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 นี่สั่น บ่มีแต่กระกวดอันน้ำขี้ดินนี่ <laughs> เสื้ออีก
กวดมาได้นี่เหรอ
ยัง ยัง
ยัง ยัง ยัง เอาเสื้อ <laughs> เทหมดเลย ฝ่ายเฮียนค่อย
น่าจะทำหมดเลย
เอายับลงไปพู้นนะ
เจ็บ เจ็บปะนี่
เอายับไป ไป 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 เอาไปกวด
บ่
นี่ละ นี่ละ มันบ่เป็นแต่ดอก มาส้มบ่อันตรายไปเลย คำงูนี่ย่านอยู่ ยัง ยัง
ยังวะ
หุบไว้ หุบไว้ พอ พอ เออ หุบไว้ซะก่อน
มาทางนี้บ่เห็น
เออ
เอ้ย เบิ่งเอาโลดแหละฮ้อนปานนี้พี่น้องเอ้ย
ก็จะเทบ่ได้พอเด้ปลาบ่ได้น้อยเด้ปลา
ปลาหลายเด้
เอามาอีกครับ
ยังเหลืออยู่
คือแล้ว
เกลือแล้วเกลือแล้ว
ก็รอ
เออ
เอาเปิดมีด
มันทีแรกขนาดเนาะเอาบ่ต้องอันนั้นหรอกทีแรกมัน
เออ
ดึงอันนั้นออกมาไปพูดมันรถเฮียซะใส่
ก็หมอค่อยๆอันนั้นนะเพื่อมันไต่ออกมามันให้มันโล่ออกมาเดี๋ยวเราจะมาเคาะๆเอา
เอา
มันไล่อยู่
ตายตายตายเอาขนาดพี่น้องเอ้ย
เหมือนหรอ เหมือนหรอ
ครับ
เป็นจังไดอุ้ยกำเป็นจังได
เอ๊
ของแท้
พ่อแท้มดแดงเฮ้ยน้องเอ้ย มาละ
เต็มเลยอยู่หัวบนนอนค่อยพี่น้องอยู่หน้าต่างค่อยนี่ โอ้ยเข้าไปยอกค่อยแล้วมาเลี้ยงเนาะ
ใครอยู่นอกนอนคนเดียวพี่น้องเอ้ย
เจ้าเพื่อแล้วทวงการสามคนนี้มันผู้เดียวเมื่อไหร่นี่อยู่นี่ เหรอ
เลือก
เอา
ขยะมันจะเหลือพวกเลย
เอาทีมลงไปก่อนเอามันยังแต่จัง มันบ่มีเพื่ออันนั้น เอาไปเฮ็ดแต่หั่น
ส้มขนาด
เอา
ว่าแต่มันบ่ส้ม
จาก เอาอันนี้จะเหลือตั้งเหลืออันเหนียว ผูกกันปั้นแล้วพี่น้องไอ้ปั้นแล้ว
ก็ใส่มือเป้าดิ
เอาไว้เอารถไป แห้งแซ่บ มาเฮ็ดดิบมาเฮ็ดแดงก็มีเด้ไอ้บ่
เออเขา
ซุ่มไม่เห็นไหม
บอกเขาซอยห้อมเขาซอยจะเดินเหมือนกันคุณพ่น
เจ้าพอแล้วนี่ นะ
ยัง
บ่พอแล้วพอแล้วก็กำมัดไว้ซอย ไว้ห้อมกำ
ไปห้องบ่ ห้องยัง
ยาก็ไปเปิดเธอก่อนมันมีมะม่วงหวยให้มันออก
โอ้หัวเดา
เออ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนชั่วคราวก่อน
ยันติดตะโพแล้วหัวดิ
พอแล้ววะ คอยเบิ่งก่อน
ลองมาดู
ผมว่าทำอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่เลย
อีพ่อมันแล้ว เมื่อแรงแบบไม่ได้เบ่งเลยนะพี่น้องเอ้ย
งาน
จวด
เออไปขี้อันป้าทุ่งไว้ผู้ทางมันมากม่วง
เอาเพิ่นซอยห้อมก่อน ปั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องมือเป้าเลย
เออ
เบิ่งรอดมัน
เอ๊ะ
เว้ย
กูต้องห้ามพี่
เริ่มบรรเลงแล้วพี่น้องบัดนี้หลังจากมาส้มคบกันไปเป็นแถว <laughs> บรรเลงแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งเอารถ ไต่เข้าไปว่าแต่หมูซอกคุณ
เดี๋ยวว่าน้ำมันเจอก็ได้
น้ำปลาแดกจักต้มจักสดพี่น้องน้ำเข้าไป เออ
ทำไร
แถมน้ำปลาเข้าไปอีกผู้เดียวเนาะ
อ๋อน้อยอ๋อ
เอออดีตัน มันมีครบรสชาติเด้น้ำปลามันที่มีความหวานความนัวของมันอยู่ ย่องมันนี่กันเหมือนอันนั้น ใส่บ่วงใส่จองก็บ่คักเขือน แบบนี้ไอ้ปอบ่ย่องเข้าไปรถ ตามดีก็มีถุงมือพอแล้วมันพอกระเถินถุงมือเขาเอามาใส่มัน จะปั่นเลยจะได้ใส่อีกจีกส่งแล้วก็ได้ เอาแบบนี้แล้วเอาถุงครบแคบนี่แหละ ย้ำเข้าไป เอาหมากเผ็ดเด้ ซอยอยู่ หมากเผ็ดแดงหั่น
เออ ก็ซอยนำกันกับ
เผ็ดแดงกับเผ็ดดิบ
เอานำกันโลด ดิบก็ได้ แดงก็ได้
เออ ซอยกัน ซอยมา
ปนกันไปหั่นแหละ
จัก 4-5 เม็ด
ผู้ใดก็ซื้อนะ แบบบ่ได้กลับ
โอ้ย ความร้อน
เอาแบบบ่ได้กลับโลด
แบบบ่ได้กลับโลด จัก 10 ก็ได้เนาะ เอาเป็น 10 พุ้นแหละกัน ส่ำนี้เสิร์ฟมาแล้วเนาะ หมากเผ็ดมันเต็มเนาะ บ่มันกินได้หรอส่ำนี้
เออ เอา เอา มีแต่ท่าหอมหั่นนี้บัดนี้
กินได้แหละ
เออ กับท่าแต่เค็มแต่จางก่อน
เอาลองเบิ่งดูบัดนี้ เอา
กินลองดู
เอาเบิ่งดู ค่อยมาชิมบัดนี้ เอา ค่อยมือยุบเลยเด้พี่น้องเด้ ค่อยบ่ได้สนใจเด้ ยุบเลยนะครับนี่
พี่ บ่เป็นบ่
ค่อยยุบโลดแหละ เอา
บ่ จาง เอาเสือๆ น้ำปลา
มันจะพอแล้วบ่
เอาตะเกีย เออ เขาว่าหังกะ
เรื่องส้มนี่หายห่วง บ่ได้เบ่ง
ปลาหันว่าตุ่มบ่ส้ม
เกิน
เป็นสิเด้อ เค็มจางมันจะเลยนะ
มันจางจะน้อยเหรอ สิเหรอ เรื่องซื้อหอมเอา
เอาแต่ซื้อน้ำปลา
เดี๋ยว เออ เอาไปโลด เอา
ทำไรนะ
สุดเจ้า <laughs> สุดที่น้ำเจ้าว่าแล้ว เอา เอา ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งแล้วก็เอาหัว
มันได้ล้างกิน
<laughs> สิได้ปลา เออ โอ้ย เพื่อโทรมาก็จะฟ้าร้อน ขอกินซะก่อน
เรือนเขาบัวหอมมันแล้วแล้ว
แล้วยังบ่ซอยหมากเผ็ด โทรศัพท์เข้า เอาไปเบิ่งทางพุ้นก่อน เบิ่งบ่าวก้ำก่อนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย คนมันห้ำ
เออ ตาย อันนี้สูตรเด็ด อันนี้สูตรเด็ด เสื้อหมากเผ็ดแดง หมากเผ็ดเขียวพร้อมเลยนี่
เออ สูตรเด็ด
ปาด เอา เอา เอา
ลูกโดด ซอย เนาะ ลูกโดด
นำเข้าไป ลูกโดด เบิ่งเด้มือนะ เบิ่งเด้หัวหน้าเด้มือ เด้มือ มือ มือ
อันนี้คือลูกโดด
โอ้ บ่ได้ซื้อหลายปานนี้ดอก ปานนี้มันบ่ได้แล้วเนาะ ต้องกลับเอา เอาซะอีกจักสองสามหน่วยก็พอเลย
เนาะ
เอาไข่นี่แหละ เอานี่ไว้ซะ ไว้กับอันนี้
เอาลูกโดด ลูกโดด
เอาลูกโดด พอโดดก็ได้ เอาซ้ำหันก็พอแล้วหัวหน้า เอา
เนาะ กันแล้วเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ เพราะเวลารับประทานอาหารตอนเย็นแล้ว เวลาแก้อันนี้ก็มีข้าวๆ นี่
แม่นเหรอ
ประมาณละเม็ด ยุ่มกว่า
อันนี้เราซีเบิ่ง ขอเอาจะบ้ากับพี่น้องเลย มันแซ่บนะมันอีกแล้ว
เอากินเข้าไป บ่ยามเพื่อเรื่องของเรามีบืด ปิดร้านไปนอนกินในเฮือนก็ได้
ถ่ายอยู่นี่
มา
ปลาเลยที่นาลิ้นนี่
โอ้ เอาลิ้นเถอะคุณนา
เออ พอดีเลย หมดพันแล้ว พอดีเพิ่นซื้อแล้วบ้านนี้หั่น เออ พอดี พอดีหมดพันแล้วซื้อแล้วพอดี
อ่ะ เขาบอกเอาเบาๆ เพิ่นบอกบ่จัดหนัก มื้อนั้นเพิ่นเอาไปกรีดยางพุ่น เพิ่นเอา
ลมละ ฝนน่ะมา
อ๋อ ลมก็ลมแหละเลย
เอา คลิปนี้มันส่ำนี้แหละเนาะ แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวก้ำเลยแหละ พร้อมทีมงานบ่าวญ้อ สวัสดีครับผม